รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย จำกัด บริษัทปตท.จำกัด มหาชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม บริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด ผมเป็นคนชั่วโมงบินสูง แต่วันนี้ผมจะมองโลกให้ช้าลง การเก็บไมค์ของผมในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อสำรวจตัวเองเท่านั้น หากแต่ต้องการมองสิ่งต่างๆระหว่างสองข้างทาง ความงดงามของธรรมชาติ สัมผัสวิถีชีวิตชุมชน มุ่งหน้าค้นหาคนดี คนที่ทำประโยชน์เพื่อสังคม เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น จากการดำเนินชีวิตที่มีคุณค่าของบุคคลต้นแบบ ที่เราเรียกเขาว่าคนดีแทนคุณแผ่นดิน มาร่วมออกเดินทางเพื่อสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อมกับผมนะครับ แล้วคุณจะรู้จักคุณค่าที่แท้จริงของการเดินทาง คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณสำรวยผัดผล เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและปัจจุบันเป็นประธานมูลนิธิฮักเมืองน่านครับเป็นมูลนิธิที่อยู่เบื้องหลังความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและความสวยสดงดงามของเมืองน่านไปจนถึงการช่วยกันรักษาอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อเกี่ยวกับพุทธศาสนาอันเป็นเอกลักษณ์มนต์เสน่ห์ของเมืองน่านได้เป็นอย่างดีครับและตอนนี้เราอยู่ที่วัดอรัญญาวาสแหล่งกำเนิดของมูลนิธิฮักเมืองน่านครับคุณสำรวยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกัปตันครับเดี๋ยวเราไปคุยกันด้านในนะครับ
ขอบคุณครับ ที่นี่คือจังหวัดน่านครับ เราไปรู้จักกับจังหวัดน่าน และเบื้องหลังของความสมบูรณ์ ความสวยงามทางวัฒนธรรม และทรัพยากรธรรมชาติให้มากขึ้นกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับ เมืองน่านเป็นเมืองที่มีภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สวยสดงดงาม พร้อมทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวน่าน เป็นเมืองเก่าที่ยังมีลมหายใจ มูลนิธิฮักเมืองน่าน เป็นส่วนสำคัญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการคงอยู่ของสิ่งดีๆเหล่านี้ครับ คุณสำรวยครับ
ครับ
มูลนิธิฮักเมืองน่านก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ครับก็ง่ายๆครับเกิดขึ้นจากคน3กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยก็คือพระสงฆ์นะครับโดยการนำของท่านพระครูพิทักษ์นันทคุณหรือพระปลัดสงวนจารุวรรณโนสมัยโน้นนะครับซึ่งเป็นปัจจุบันก็คือเจ้าอาวาสวัดอรัญญวาสแล้วก็ท่านพระครูเนี่ยได้เห็นว่าสภาพแวดล้อมของน่านเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยเฉพาะสภาพเรื่องป่าเรื่องน้ำนะครับแล้วก็เรื่องเมือง สภาพเช่นนี้เนี่ยเราจะปล่อยให้ สภาวะการเนี่ยมัน ชักนำหรือเปลี่ยนโดยไม่มีการรับมือ ไม่น่าจะเหมาะสมด้วยความที่เป็นครูด้วยความที่เป็นพระก็เลยได้ชักชวนกลุ่มต่างๆเนี่ยเข้ามาพบปะกันนี่คือกลุ่มที่1นะครับกลุ่มที่
กลุ่มที่หนึ่งคือพระสงฆ์
2พระสงฆ์ครับกลุ่มที่2ก็คือแกนนำชุมชนซึ่งแกนนำเหล่านี้ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือสภาพการใช้ ป่าเนี่ยมันลดลงก็เลยเริ่มเข้ามาสู่การรณรงค์เรื่องการรักษาป่าต้นน้ำอันนี้คือกลุ่มที่2กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มเยาวชนคือ30ปีที่แล้วเนี่ยผมก็อยู่ในฐานะนั้นคือหมายความว่าเป็น
เป็นเยาวชน
กลุ่มเยาวชนลูกหลานชาวบ้านนี่แหละแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพระนี่แหละก็ถูกชักชวนโดยพระครูว่าเราน่าจะได้เข้ามาทำอะไรเพื่อสังคมเพื่อชุมชนกันบ้าง
มูลนิธินี้อยู่มา 20 กว่าปีแล้ว
ครับประมาณนั้นครับ
และคุณสำรวยก็มีส่วนร่วมในการก่อตั้งในครั้งนั้น
ในระยะแรกก็ทำหน้าที่เป็นเลขาให้กับท่านพระครูพิทักษ์นะครับ แล้วพอหลังจากปี 41 ครับพอรวบรวมทุนทรัพย์ได้ก้อนหนึ่งก็ไปจดระเบียนเป็นมูลนิธิฮักเมืองน่านก็ ช่วงต้นท่านพระครูพิทักษ์ก็ทำหน้าที่เป็นประธานผมก็ทำหน้าที่เป็นเลขามูลนิธิ และ พอชุดปัจจุบันเป็นการผลัดเปลี่ยนตั้งแต่ปี 47 มาผมก็รับหน้าที่เป็นประธานมูลนิธิต่อนะครับ
มีกิจกรรมอะไรที่มูลนิธิฮักเมืองน่านทำให้กับเมืองน่านบ้างครับ
น่านเนี่ย ความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือเป็นเมืองที่เคยเป็น นครรัฐมาก่อนมีเจ้าผู้ครองนคร เป็นของตนเอง ในภาคเหนือและในล้านนา ดังนั้นความเป็น นครรัฐมาก่อนเนี่ยเจ้าผู้ครองนครจึงมีสถานะที่เป็นผู้จัดกลไกการปกครอง คือภารกิจของเจ้าเมืองเนี่ยก็จะทั้งบำรุงศาสนา การหาแหล่งน้ำให้ชาวบ้าน การหาอาชีพที่สำคัญสำคัญแต่อดีต จึงเป็นร่องรอยจึงเป็นมรดกนะครับ เพราะฉะนั้นมูลนิธิเนี่ยจึงเห็นว่าการสืบสาน บรรพบุรุษเนี่ยเป็นภารกิจแรกๆนั้นในเขตเมืองเราก็จะมีกิจกรรมเรื่องการเข้าไปสนับสนุนทั้งตัวชุมชน บ้านวัดวังเวียงนะครับ หมายความว่าทุกอย่างยังอยู่ครบในฐานะที่เป็น เมืองเก่า แล้วก็เรายังใช้ชีวิตร่วมก็คือเป็นเมืองเก่าที่มีชีวิต นั้นมูลนิธิก็ให้การ สนับสนุนทั้งกระบวนการรณรงค์ในแง่ของการรักบ้านเกิดหรือรัก สภาพถิ่นฐานของแต่ละละแวกชุมชน แต่ละย่านแต่ละตอกซอกซอยเหล่านี้ และรวมไปจนถึงบ้านที่เป็นบ้านของชาวบ้าน และวังในฐานะที่เป็นคุ้มของเจ้า ซึ่งปัจจุบันทุกอย่างก็อยู่ในสภาพที่ดำรงอยู่เกือบครบบวกกับส่งเสริมให้เกิดการเขาเรียกแอววัดชมเวียง คือให้เป็นโอกาสของคนในชนบทด้วยเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยที่อยู่ข้างนอกเมือง หรือมาจากเมืองอื่น หรือเป็นลูกหลานของคนในเมือง ให้มีโอกาสเนี่ยได้ แวะเวียนชมวัดชมวังชมเวียงชม บ้านที่ยังรักษาสภาพความเป็นน่านไว้นะครับ
คุณผู้ชมครับมูลนิธิฮักเมืองน่าน เกิดขึ้นจากคนน่าน เขาเกิดความสำนึกรักในบ้านเกิดของเขาครับ การรวมกลุ่มของบุคคล 3 กลุ่ม กลุ่มพระสงฆ์กลุ่มผู้คนในชุมชน และกลุ่มเยาวชนในสมัยนั้น ได้เขาเล็งเห็นว่าเมืองของเขาเป็นเมืองป่าต้นน้ำ พวกเขาช่วยกันรักษามันเอาไว้ เดี๋ยวต่อไปผมจะขอรบกวนคุณสำรวย พาผมเที่ยวชมเมืองน่านหน่อยได้ไหมครับ ได้ข่าวว่าเป็นเมืองเก่าที่ยังมีชีวิต
ได้ครับ ครับงั้นเราไปดูเมืองน่านกันนะครับ
สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม
คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ คงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
มูลนิธิฮักเมืองน่าน เบื้องหลังที่ทำให้เมืองน่านยังคงมีชีวิต รูปแบบวัฒนธรรมที่ยังคงอัตลักษณ์ของตนเองเอาไว้จากการรวมตัวกันของหลายภาคส่วนที่ล้วนแต่เห็นความสำคัญของการรักษาสมบัติของชาติสมบัติของเมืองน่านเอาไว้เราไปชมผลงานของความพยายามที่จะรักษาวัฒนธรรมในตัวเมืองน่านกันครับ
ครับครับครับตอนนี้ผมพาคุณกัปตันมาที่เทศบาลเมืองน่านนะครับให้รู้จักกับคุณณกรศิริรัตน์พิริยะนะครับซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองน่านอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นรองประธานมูลนิธิฮักเมืองน่านนะครับจะเป็นผู้นำเที่ยวนำคุณกัปตันชมเมืองน่านครับ
รบกวนพี่นกรช่วยพาผมเยี่ยมชมเมืองน่านด้วยครับได้ข่าวว่าที่นี่เป็นเมืองเก่าที่ยังมีลมหายใจ มีเสน่ห์มีมนต์ขลังอีกเยอะแยะมากมายเลยรบกวนด้วยครับ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศบาลเมืองน่าน เมืองปลอดภัยอันดับที่316ของโลกนะครับแล้วก็ เมืองน่านเป็นเมืองเก่าที่มีชีวิต และเทศบาลเมืองน่านเป็นเสมือนห้องรับแขกของจังหวัดน่านขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศบาลเมืองน่านด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณมากเลยครับ พี่นกรครับที่เรายืนอยู่นี่คือที่ไหนครับเนี่ย
ท่านนี้เขาเรียกว่าบริเวณโข่งเมืองนะครับก็คือบริเวณพื้นที่ที่ใช้ทำกิจกรรมสมมติว่างานในราชพิธี งานทำกิจกรรมต่างๆที่ใช้บริเวณพื้นที่กว้างใช้พื้นที่ส่วนใหญ่ตรงนี้
ข่วงเมือง
ครับ
ในความหมายนี่มันคือลานกว้าง
ข่วงก็คือบริเวณกว้างๆ
ถ้าเป็นกรุงเทพก็คือสนามหลวงแบบนี้หรือเปล่าครับ
บริเวณกว้างๆคล้ายๆสนามหลวงนะครับพื้นที่สาธารณะอะไรเป็นข่วง
อ๋อ ถ้าเป็นภาษาคำเมืองและเมืองน่านเรียก ข่วงเมือง
คือบริเวณกว้างๆ
เป็นลานกว้างของเมือง
ลานกว้างๆครับของอยู่ใจกลางเมือง
แล้วด้านหลังผมนี่คือ
วัดภูมินทร์ซึ่งมี กิจกรรมที่ แปลกจากที่อื่นก็
แปลกยังไงครับ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือเป็นจตุรมุขคือทั้งสี่ด้านพระพุทธรูปก็สี่ด้านนะครับ
ทุกอย่างเป็นสี่ด้านหมดเลย
สี่ด้านหมดนะครับ มันเป็น นัยยะ ทางพุทธศาสนาด้วย
ครับ
อาจจะแล้วแต่คนจะมองนะครับว่าอริยสัจสี่ก็ได้นะครับ
คล้ายๆว่าเป็น ปริศนาธรรมที่แฝงไว้อยู่
ครับ ซึ่งหลายหลายท่านก็ค้นคว้าอยู่หลายท่านก็เข้าใจว่าแนวคิดที่ทางผู้สร้างเนี่ย ท่านนึกถึง อธิบาทสี่ จตุรมุขอะไรหลายด้านนะครับแม้แต่การมองมุมมองของแต่ละท่านว่ามันมีนัยยะมันแฝงด้วย พุทธธรรมนะครับที่จะสอนในหลักพุทธศาสนาด้วยครับ
งั้นพี่นกรพาผมไปเยี่ยมชมทีครับ
ด้วยความยินดีครับเชิญนะเชิญนะ
พี่นกรครับเข้ามานี่บรรยากาศเหมือนหลุดเข้ามาในอีกมิติหนึ่งเลยภายในอุโบสถวัดภูมินทร์
จะรู้สึกเย็นไหม
ครับ
นะครับ
เราเห็นภาพข้างฝาเนี่ยเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่แบบให้ความรู้สึกว่าโอ้
ก็หลายร้อยปีนะครับประมาณ400กว่าปีนะครับซึ่ง ในพระอุโบสถก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังแล้วก็รวมถึงพระประธานในวิหารซึ่งจะมีทั้ง4องค์4ด้านเขาเรียกจตุรมุขซึ่งในรายละเอียดเนี่ยทางเทศบาลเมืองน่านนะครับก็สนับสนุนให้ทางโรงเรียนที่อยู่ใกล้กับวัดเนี่ยจะมีมัคคุเทศก์น้อย
ครับ อ๋อ
ซึ่งเป็นคนในชุมชนเขาสามารถบรรยายภาพต่างๆ
อ๋อเขามาทำอะไรครับ
ในสถานที่หรือสถานที่ราชการของตัวเองคือคนเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าในบ้านของตัวเองมีอะไรมั่งก่อนที่จะไปที่อื่น
อ๋อนี่
หากตัวเองไม่รู้จักตัวเองแล้วมันจะไปไม่ได้ นะ
เด็กๆเยาวชนที่นี่ รู้ถึงรากเหง้าตัวตนของตัวเอง
ครับ
นี่ถ้าผมเจอมัคคุเทศก์น้อยแล้วผมถามเขาจะให้ความรู้
ตอบได้หมดเลยครับอันนี้เราก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยก็คือ น้องบีกับน้องเอื้อนะครับอันนี้นี่พี่กัปตันนะ
อ๋อ
ครับ
สวัสดีจ้า
พี่กัปตันสามารถถามได้เลยนะครับโดยที่ผมไม่ต้องบรรยายก็ได้
ได้ อ๋อครับได้เลย
นะครับ ว่าอย่างที่ท่านบอกว่าเนี่ย จะรู้จริงอะไรอัตลักษณ์เป็นยังไงเนี่ยสามารถถามได้ใช่นะครับ
ได้ครับที่นี่ทำไมมี สี่องค์สี่ด้านเลยเห็นวัดอื่นพี่ไปมีอยู่องค์เดียว
ก็คือสร้างขึ้น เพื่อแบบ เป็นพระนรกับของพระพุทธเจ้าค่ะ ก็จะมีพระพุทธเจ้ามาประกาศศาสนาแล้วสี่พระองค์ค่ะ ก็คือจะมีพระโกนาคม พระกกุสันโธ พระมหากัสสปะ แล้วก็พระสมณโคดมค่ะ ซึ่งลงมาประสูติเป็นศาสดาของศาสนาแล้ว
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งพระองค์นะคะ ก็คือพระศรีอริยเมตไตรค่ะ จึงมีการปั้นสิงห์ค่ะรอเราไปข้างหน้าวัดทุกวัด เพราะว่าสิงห์เป็นสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านค่ะ
อ๋อภาพบนจิตรกรรมฝาผนังของอุโบสถเนี่ย ถ่ายทอดเรื่องราวอะไรได้บ้าง
ค่ะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของคนในสมัยก่อนค่ะ เป็นเรื่องราวของคนเมืองน่านในสมัยก่อนค่ะ ซึ่งเป็นการดำรงชีวิตแล้วก็วิถีชีวิตของคนเมืองน่านค่ะ
ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ของภาพเขียนในวัดภูมินทร์นะคะ จะมีเรื่องชาดกค่ะ ชื่อว่าเรื่องคัทนกุมารค่ะ
คุณผู้ชมครับ น่าทึ่งครับผมสงสัยใคร่รู้และพิสูจน์ให้คุณผู้ชมเห็นกับตา ผมถามจริงน้องๆตอบได้จริงและเขามีความรู้จริงในรากเหง้าในอัตลักษณ์ในความเป็นตัวตน ในความเป็นคนน่านครับ น้องบีกับน้องเอื้อครับ ภาพนี้คือภาพอะไร
เป็นภาพของปู่ม่านและก็ย่าม่านค่ะ
อ้าวแล้วปู่มั่นกับย่ามั่นทำไมถึงชื่อเดียวกัน
ก็เพราะว่า คำว่าม่านค่ะ แปลว่าพม่าค่ะ แล้วก็คำว่าปู่กับย่านะคะ คนเมืองน่านค่ะ ถ้าหากว่าไม่รู้จักกันค่ะ ก็จะเรียกว่าปู่น่านย่าน่านค่ะ จึงเรียกว่าปู่ม่านย่าม่านก็คือหญิงสาวชาวพม่าค่ะ หรือว่าผู้ชายชาวพม่า
อ๋อนี่คือปู่มั่นย่ามั่นนี่เป็นชาวพม่าเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
อ๋อแล้วในการแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยยังไงครับเนี่ย
ก็ปู่ม่านนะคะ จะสักตั้งแต่พุงค่ะลงมาถึงต้นขาค่ะ ซึ่งวรรณกรรมทางภาคกลางนะคะ
พุงต้นขา
เรียกว่าการสักลาวพุงดำค่ะ จะสักเป็นรูปลิงลมค่ะ แล้วก็ตรงหน้าอกนะคะจะเป็นการสักฝางค่ะ ซึ่งคำว่าฝางนะคะ ก็หมายถึงสีแดงค่ะ สักไว้เพื่อประดับประดาตนเองแล้วก็บ่งบอกถึงว่าในบ้านของชายคนนี้มีข้าทาสบริวารเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อนี่บอกถึงยศถาบรรดาศักดิ์ศักดินาความมั่งมีอย่างนี้เลย
ค่ะ
ดูที่หน้าอก
รอยสัก
รอยสักค่ะ
รอยสักบนหน้าอก
ถ้าหากว่าสักมากค่ะ ก็แสดงว่ามียศถาบรรดาศักดิ์มาก
ภาพนี้นะคะเหมือนท่าทางก็คือเหมือนกระซิบอะไรกันอยู่ค่ะอาจจะเป็นทั้งกระซิบรักค่ะอาจจะเป็นการนินทาก็ได้เนี่ยค่ะ แล้วคราวนี้มีผู้เฒ่าผู้แก่ชาวเมืองน่านนะคะได้ยกคำเกี้ยวสาวขึ้นมาค่ะที่เห็นว่าสอดคล้องกับภาพนี้ได้ดีค่ะ คำกรบทนั้นนะคะก็มีอยู่ว่า กำฮักน้องกูปี่จักฝากไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว จักฝากไว้บนปื้นอากาศกลางหาวก็กลัวเมฆหมอกจะซ่อนดาวลงมาขาลุ่ม จักเอาไปใส่ในวังขวางคุ้มก็กลัวเจ้าป้าใส่ แล้วจะลู่เอาของปี่ไป เลยเก็บไว้ในอกในใจตั๋วใจปีนี้ จักฮื้อมันให้ อาฮิอาฮี หาน้องอันเป็นตีฮักยามกูปี่รับสะดุ้งตื่นเววา
คุณผู้ชมครับจะฝากความรักเอาไว้ในผืนน้ำในแผ่นฟ้าในเวียงวัง ก็กลัวจะไว้ใจไม่ได้ครับเอาไว้ในหัวใจของพี่ฝากไว้ให้กับน้องนี่แหละครับพี่เข้าใจถูกหรือเปล่าเนี่ย
ถูกค่ะ
ผมคิดไม่ถึงเลยครับว่าเด็กตัวเล็กๆจะรักและภาคภูมิใจในความเป็นชาวเมืองน่านเท่านั้นไม่พอครับ พวกเขารู้ถึงความเป็นมาของจังหวัดน่านเอกลักษณ์คุณค่าของโบราณสถานและประวัติศาสตร์ของจังหวัดน่านอีกด้วยเรียกได้ว่าทุกคนที่นี่รักและหวงแหนความเป็นจังหวัดน่านกันจริงๆ พี่นครครับนี่เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่คนเมืองน่านเนี่ยเขาให้มีมัคคุเทศก์น้อยเพื่อปลูกฝังให้เขาภูมิใจในความเป็นคนเมืองน่านซึมซับวัฒนธรรมอย่างนี้ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมครับ
ครับส่วนหนึ่งถูกครับแต่ว่า การที่ทางเทศบาลมีนโยบาย หรือคนเมืองน่านมีนโยบายนี้นะครับ คือเป็นการหลักสูตรท้องถิ่น ซึ่งมันมีในหลักสูตรอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเราคิดว่าในหลักสูตรท้องถิ่นนอกเหนือจากที่รัฐบาลหรือส่วนกลาง หรือทางโรงเรียนจัดทำเนี่ยเราต้องนึกถึงอัตลักษณ์ของตัวเอง มีสิ่งดีๆใกล้ตัวเองต้องรู้ในตัว เองซะก่อน นะครับ ถึงไปรู้จักคนอื่น หากเราไม่รู้จักตัวเองแล้วมันจะไปข้างนอกไม่ได้ อันนี้ก็เป็นนโยบายของผู้บริหารด้วยที่จะขยายให้น้องๆหรือเยาวชนต่างๆ ได้รู้รากเหง้าตัวเอง บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองเป็นอย่างไร ต้องรู้ตัวเองก่อน ก็ฉะนั้นในหลักสูตรของโรงเรียนเทศบาลซึ่งมีทั้งหมดมี3โรงเรียน หนึ่งในโรงเรียนก็ที่โรงเรียนจมปีเนี่ยเขาจะมีหลักสูตรมีวัดภูมินทร์ที่มีบทบาทที่โดดเด่น แล้วก็ให้เด็กเป็นหลักสูตร ทุกคนต้องรู้เลยว่าในบริเวณใกล้โรงเรียนตัวเองเป็นอย่างไรโรงเรียนวัดสวนตาลมีวัดสวนตาลอยู่เนี่ยซึ่งเป็นศิลปะของพม่ามีพระเจ้าทองทิพย์ที่ใหญ่ที่สุดเลยเป็นที่สักการะของคนนะก็โรงเรียนเทศบาลวัดสวนตาลเขาก็มีมัคคุเทศก์น้อยเหมือนกัน นะครับโรงเรียนวัดพระเนตรอะไรก็มีนะครับอันนี้ก็คือหลักสูตรก็ใช้ วิธีการเขา ที่เคยใช้กันตลอดคือกุศโลบายนะครับให้เด็กได้เรียนรู้และสนุกด้วย นะครับไม่ได้ต้องจำเจในห้องเรียน นอกห้องเรียนก็มี นะครับ
คุณผู้ชมครับได้เห็นความสามารถและการแสดงออกของน้องๆ เขามีความรู้ความสามารถเขาภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ รู้ในถิ่นที่มารากเหง้าตัวตนของความเป็นคนน่านเขาภาคภูมิใจเขารักเมืองน่านครับเป็นกุศโลบายที่คนเมืองน่านเขาช่วยกันหล่อหลอม ปลูกฝังและรักษาไว้ซึ่งความดีงามเสน่ห์ของเมืองน่านครับขอบคุณน้องบีกับน้องเอื้อมากเลยนะครับ
นะ
เก่งมาก น่าน ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองเก่าที่ยังมีชีวิตอยู่ คำพูดนี้ไม่ได้เกินความจริงเลย เมื่อได้มาสัมผัสกับความงดงามทางวัฒนธรรมของจังหวัดน่าน ที่อยู่ผ่านกาลเวลามามากกว่าศตวรรษนั้นยังคงอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างลงตัวสิ่งที่ทำให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสและหลงเสน่ห์ในความเป็นเมืองน่านไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศต่างๆศาสนสถานวัดวาอารามมากกว่า 400 แห่ง ที่มีอายุยาวนานสมเป็นดินแดนที่อยู่ร่วมกับศรัทธาในพระพุทธศาสนา นอกจากความโดดเด่นทางวัฒนธรรมแล้วความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กันและชาวน่านยังคงรักษาสิ่งเหล่านี้ที่เป็นเหมือนมรดกที่ได้รับการส่งต่อจากบรรพบุรุษเพื่อให้ผู้ที่มาเยือนได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตอย่างแท้จริง สัปดาห์หน้าผมจะพาทุกคนชมวัฒนธรรมและมนต์ขลังของเมืองน่านกันต่อและพบกับโครงการต่างๆที่มูลนิธิฮักเมืองน่านได้สร้างสรรค์เพื่อจังหวัดน่านจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมนะครับ